สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ไผ่ทรีพ้อยต์เมื่อวานนี้นะครับ ผลงานหน้าช่องนะครับ อาจจะดูไม่สดชื่น แต่ในโรงเรียนบาสเกตบอลไผ่ทรีพ้อยต์ก็ยังสดชื่นกันนะครับ ตัวเน้นตัวเต็งตัว วี ไอ พี ที่ให้เหล่าสมาชิกภายในโรงเรียนบาสเกตบอลไผ่ทรีพ้อยต์เอาไปเน้นกันคือทางด้านโอกามา Thunder ซิตี้นะครับ ก็เอาชนะอินนาเพเซอร์ได้ข้ามฟากเกินราคาครับ เอาชนะไปความห่าง หนึ่งร้อยสี่ต่อ แปดสิบห้า ก็เอาชนะไปด้วยคะแนนท่วมท้นตั้ง สิบเก้า คะแนน เน้นๆเนื้อๆจัดหนักจัดเต็มกันเมื่อเช้านี้ภายในโรงเรียนบาสเกตบอลนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีบาสเกตบอลซัมเมอร์ลีกและบาส ดับเบิลยู เอ็น บี เอ ครับมาฝากกันรวมๆกันเนี่ยมีมากกว่า สิบ คู่เลย สาม คู่ที่ไผ่ทรีพ้อยต์คิดวิเคราะห์แล้วแยกแยะออกมาให้ เอฟ ซี ในวันนี้จะเป็น สาม คู่ไหน มาติดตามชมแล้วฟังกันในคลิปกันได้ครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่กำลังมองหาโรงเรียนบาสเกตบอลในเวลานี้อยู่โรงเรียนบาสเกตบอลดีๆ มีให้อย่างแน่นอนภายในครอบครัวไผ่ทรีพ้อยต์แนวทางดีๆ วิชาสอนดีๆ มีให้ทุกวัน ลองเปิดใจเข้ามาอยู่ในโรงเรียนบาสเกตบอลไผ่ทรีพ้อยต์การันตีความสดชื่นหวานฉ่ำกันอย่างแน่นอน ปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์มันจะมีทางเข้าครอบครัวอยู่ หรืออ่านคำบรรยายใต้โปรไฟล์สักนิด แล้วสะกิดมาหากัน คู่แรกมาที่บาสซัมเมอร์ลีกก่อนเลย เป็นทางด้านยูทาห์แจ๊สเจอกับทางด้าน โกลเด้นสเตท Warriors ในรายการนี้ครับโกลเด้นสเตท Warriors เนี่ยแข่งมาแล้ว สาม เกม แพ้ทั้ง สาม เกมครับ นัดล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าแพ้แบบย่อยยับเลย แพ้กับพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์ไปความห่าง สามสิบสาม คะแนน เช่นเดียวกันแมตช์ล่าสุดของยูทาห์แจ๊สเอง ก็แพ้ทางด้านชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตมาแบบน่าเหลือเชื่อทางที่ตัวเองเป็นต่อ แต่ในการที่แพ้เนี่ยเราจะมองเห็นได้ว่าครับเกมรุกของทางด้านยูทาห์แจ๊สเองถือว่ามีผลงานที่ดีแพ้ก็จริง แต่มันทำแต้มได้หนึ่งเกิน หนึ่งร้อย คะแนน วันนั้นแพ้ทางด้านฮอร์เน็ตไป หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ต่อ หนึ่งร้อยห้า วันนั้นเป็นการแจ้งเกิดของนักบาสดาวรุ่งคนหนึ่ง ชื่อว่าไคฟิลิปคอฟสกี้ แมตช์ที่แพ้ชาร์ลอตกดระดับ สามสิบสอง แต้ม ก็ถือว่าเป็นแต้มที่มากที่สุดในชีวิตการเล่นของไคฟิลิปคอฟสกี้เลยก็ว่าได้ และยังมีนักบาสผิวสีอีกหนึ่งคนไบร์ทไซส์บอลตัวนี้ครับแมตช์ก่อนนี้ไม่ได้ลงสนาม แต่คาดว่าแมตช์นี้ครับมีโอกาสจะลงสนามเล่นคู่กับทางด้านไคฟิลิปคอฟสกี้วันนี้ครับไม่แปลกเลยที่เปิดมาเนี่ยค่อนข้างแรงใช้ได้ครับ แปดจุดห้า ไผ่ทรีพ้อยต์ก็คิดว่ายูทาห์แจ๊สในบาสเกตบอลลีกในปีนี้ก็ถือว่ามาดีเลยทีเดียว จะเอาชนะโกลเด้นสเตทที่ไม่เอาอะไรแล้วในรายการนี้ไปได้เกิน เก้า คะแนนครับ มาต่อคู่ที่สองครับ ย้ายกันมาที่ทางด้านบาส ดับเบิลยู เอ็น บี เอ กันบ้าง เป็นทางด้านนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ครับ วันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนทางด้านแอตแลนตาดรีม ผลงานนัดล่าสุดของทั้งคู่สวนทางกัน ทางด้านนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ครับสามารถเก็บชัยชนะมาได้ ส่วนทางด้านแอตแลนตาดีครับก็แพ้อินนาฟีเวอร์ไปแบบยับเยินเลยทีเดียวมากกว่า สิบหก สิบเจ็ด แต้มเลยนะวันนี้ครับมาเจอเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์ในปีนี้อย่างนิวยอร์กลิเบอร์ตี้เลทเปิดมา สี่ แต้มไผ่ทรีพ้อยต์ก็คิดว่าสาวๆนิวยอร์กลิเบอร์ตี้น่าจะ เปิดบ้านเอาชนะแอตแลนตาดีมได้เกินกว่า ห้า คะแนน และไปต่อคู่สุดท้ายคู่นี้สั้นๆง่ายๆขอให้มองไปที่ทางด้านอินเดียนาฟีเวอร์จะเอาชนะเดอะลาสวิงได้มากกว่า สิบ คะแนน สรุปแนวทางบาสเกตบอล สาม คู่ในวันนี้ครับ ที่ไผ่ทรีพ้อยต์คิดว่าจะทำกำไรให้กับใครที่ตามได้เอาไปแยกเด่นแยกเต็งไผ่ทรีพ้อยต์คนนี้ก็การันตีกำไรอย่างแน่นอนครับ คู่แรกให้ต่อไปที่ทางด้านยูทาห์แจ๊สจะเอาชนะโกลเด้นสเตท Warriors ได้มากกว่า เก้า คะแนน คู่ที่สองให้บาสต่อเช่นกัน ต่อไปที่ทางด้านนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ในบ้านดีนักกีฬาเก่ง จะเอาชนะแอตแลนตาดีมได้เกินกว่า สี่ คะแนน และคู่สุดท้ายคู่นี้ต่อยาวๆเลยในรอบเที่ยงคืนนะครับ ให้ต่อทางด้านอินเดียนาฟีเวอร์น่าจะบทเบียดบทบี้ เอาชนะเดอะลาสวิงที่ผลงานไม่ดีได้ในปีนี้ไปได้มากกว่า สิบ คะแนน สาม คู่ในวันนี้ไผ่ทรีพ้อยต์ทำการบ้านเอามาเสิร์ฟให้กันแล้ว ถูกใจจัดขัดใจก็สวนไผ่ทรีพ้อยต์ได้เลย ไม่มีผิดไม่มีถูกครับ อยู่ที่ว่าใครครับจะเชื่อใจผมแค่นั้นเอง เดินตามแนวทางที่ผมบอกไปการันตีกำไรต่อทั้งเดือนอย่างแน่นอนครับ ใครตามผมในวันนี้ขอทุกคนโชคดี เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ